ครับ สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูการเทียบศักราชนะครับ ศักราชที่ใช้กันในโลกนี้ที่ใช้บันทึกทางประวัติศาสตร์มีอยู่ ห้าหก ศักราชนะครับ ศักราชที่เก่าแก่ที่สุดน่าจะเป็นพุทธศักราชของเรานี่แหละนะครับ ไม่ใช่ของเราของของพุทธศาสนานะครับ มาจากอินเดียนะครับ <coughs> แต่ของ ที่รองลงมานะครับ ก็ตัวเลขน้อย ที่สุดรองลงมาก็คือคริสต์ศักราชอันดับสองนะครับ เก่าแก่อันดับสอง เก่าแก่อันดับสาม มหาศักราชนะครับ เก่าแก่อันดับสี่ ฮิจเราะห์ศักราช เก่าแก่อันดับห้า จุลศักราช และเก่าแก่อันดับสุดท้ายหรือใหม่ล่าสุด ก็คือรัตนโกสินทร์ศกนะครับ ก็ใช้อยู่ไม่กี่ปีเราก็ยกเลิกนะครับ อันนี้ ใช้เฉพาะในประเทศไทยนะครับ รัตนโกสินทร์ศกหรือรอสอนี่ รัชกาลที่ห้าประกาศใช้ รัชกาลที่หกผู้เป็น ราชโอรสประกาศยกเลิกนะครับ เรามาดูประวัติความเป็นมาของแต่ละ ศักราชดูว่าเป็นอย่างไร ศักราชที่จริงก็แปลว่าช่วงเวลาหนึ่งปีนั่นเอง ศักราชสากล ที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดก็คือคริสต์ศักราชนะครับ เพราะว่า แม้จะเกิดอยู่ในอิสราเอลนะครับ ในเอเชียก็ตามแต่ไปโด่งดังแถวยุโรปนะครับ พวกโรมันตะวันออกเนี่ยประกาศนับถือ และก็ใช้คริสต์ศักราช นะครับ เมื่อก่อนรังเกียจนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยรับเข้าเป็นส่วน ที่นับถือ ให้ประชาชนนับถือนะครับ เป็นศาสนาประจำชาติของโรมันตะวันออก นะที่กรุงสแตนตินนะครับ กรุงสแตนติโนเปิลนะครับ แถวกรุงอังการาประเทศตุรกีในปัจจุบัน ในราวคริสต์ศักราช สามร้อยสามสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่รับเอาเป็น ศาสนาประจำชาติของโรมันตะวันออก แสดงว่า <coughs> ก่อนที่โรมันตะวันตก หรือกรุงโรมจะสิ้นสุดเพียงประมาณร้อยกว่าปีเองนะครับ แต่ก็มันก็มีโรมันตะวันออกตั้งขึ้นมาควบคู่แล้วนะครับ อันนั้นประวัติศาสตร์โลกเราก็มาดูความเป็นมา ของพุทธศาสนานี่ก็ยังแตกต่างกันนะครับ คือเรานับเอาปีที่พระพุทธเจ้าตายหรือปรินิพพานนะครับ ของไทยเรานี่จะช้ากว่าของ ประเทศอื่นอยู่ปีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรา เรานับปีเต็มนะครับ คือเริ่มนับตั้งแต่วันที่ปรินิพพานหรือวันตายเนี่ย ไปจนครบหนึ่งปีจึงถือว่าเป็นพุทธศักราชที่หนึ่งนะครับ พุทธศักราชที่หนึ่ง อันนี้คือของไทยเรานับแบบไทย ถ้านับแบบ แบบไหนที่ที่ เร็วกว่าเราหนึ่งปีนะ ประเทศศรีลังกานะครับพม่าและกัมพูชา อันนี้นับเอา ปีที่ปรินิพพานเลยนะครับเป็น พุทธศักราชที่หนึ่ง เอาวัน เอาวันปรินิพพานเลยนับหนึ่งเลยนะครับ ฉะนั้นเขาก็คาดเคลื่อนเร็วกว่าเราอยู่ หนึ่งปีนะครับสำหรับพุทธศักราชอันนี้ก็ ศึกษาไว้เพื่อเรียนรู้บางทีอาจจะเจอ การบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศเหล่านี้นะครับ ทีนี้มาดูพุทธศักราชในประเทศไทยนะครับ ที่จริงพุทธศักราชนี่ เราใช้ไม่นานนะครับคือใช้ประปรายบ้างแล้วครั้งแรกในสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่มาประกาศใช้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสมัยรัชกาลที่หก นะครับใช้แทนรัตนโกสินทร์ศก ในปี สองพันสี่ร้อย ห้าสิบห้า นะครับ รัตนโกสินทร์ศกใช้ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ใช้อยู่ ยี่สิบสาม ปีก็ รัชกาลที่หกก็ประกาศเลิกใช้รัชกาลที่ห้าเป็นผู้ประกาศให้ใช้ แต่โอรสนี่ก็ให้เลิกใช้ใช้อยู่ ยี่สิบสาม ปีนะครับ มาดูศักราชที่สอง มหาศักราชนะครับหรือชื่อย่อมศนะครับ ไม่ใช่มัธยมศึกษานะครับ เป็นมหาศักราชอันนี้ ได้มาจากอินเดียนะครับกษัตริย์ที่เป็นต้นกำเนิดเป็นผู้ให้กำเนิดมหาศักราชคือพระเจ้ากนิษกะกนิษกะแห่งราชวงศ์กุสานะ ของอินเดียนะครับเป็นผู้ครองแคว้นคันธาระของอินเดีย อันนี้พระองค์ได้ยกเลิกศักราช ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็หันมาใช้มหาศักราช นะครับโดยมหาศักราชที่หนึ่งนั้น ตรงกับพุทธศักราช หกร้อยยี่สิบสอง แสดงว่าพุทธศักราชเนี่ยเกิดก่อน มหาศักราชอยู่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปีเพราะว่าเอาหกร้อยยี่สิบสองไปลบหนึ่ง นะครับอันนี้ ก็ใช้กันแพร่หลาย พุทธศักราชหกร้อยยี่สิบสองเนี่ยยังไม่มีอาณาจักรสุโขทัยนะครับสุโขทัยมาตั้งปี พุทธศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนี่ประมาณ พันเกือบพันหนึ่งร้อยปีจึงเกิดสุโขทัยนะครับ แต่เราก็เรียนรู้ย้อนหลังได้ว่ามีใครบ้าง ตั้งอาณาจักรโบราณอยู่ที่แถบสุวรรณภูมิแถบประเทศไทยของเรา นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ไว้นะครับ ก็มีการบันทึกประปราย ในแถวประวัติศาสตร์แถวนี้นะครับแถวสุโขทัย แถวอยุธยาเนี่ยมีเยอะนะครับ ไปดูศักราชที่สาม จุลศักราช หรือจอสอนะครับอันนี้เกิดขึ้นใน ผู้ให้กำเนิดก็คือกษัตริย์พม่าโบราณนะครับ อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่สมัย พระเจ้า ในอาณาจักรศรีเกษตรนะครับอาณาจักรโบราณของพม่าเช่นกัน โดยจุลศักราชที่หนึ่งนั่น ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง แสดงว่าเราเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ไปลบหนึ่ง แสดงว่าเกิดที่หลังพุทธอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ด ปี อันนี้เขาบอกว่าคนให้กำเนิด จุลศักราชนี่ก็คือมหาราชของพม่านะครับที่ชื่อว่าพระเจ้าอโนรธามังช่ออโนรธามังช่อนี่ เป็นกษัตริย์พม่านะครับไม่ใช่ของมอญแต่มายึดอาณาจักรมอญ แถวแถวกรุงสะเทิมนะครับ แถวแถวอ่าวมอตามะแถวนี้นะครับแต่ปากแม่น้ำอิราวดีนี่ หันพม่าเห็นว่ามอญเจริญก็เลย มาโจมตีมอญนะครับแล้วก็เอาศาสนาจากมอญไปนับถือ แต่อโนรธามังช่อมีวิสัยทัศน์นะครับก็ได้ตั้ง จอสอนี้ขึ้นมาด้วยนะครับก็มีบันทึกในประวัติศาสตร์ล้านนาสุโขทัยอยุธยา รัตนโกสินทร์ตอนต้นด้วยนะครับด้วยจอสอนะ นี่มาดูศักราชที่สี่ รัตนโกสินทร์ศกนะครับอันนี้ก็เป็นของไทยเราเอง ตั้งโดยนับเอา ปีที่ตั้งกรุงเทพนี่เป็น เป็นรอสอหนึ่งตั้งกรุงเทพปีสองสามสองห้าแสดงว่า เป็นรอสอหนึ่ง นะครับ รอสอหนึ่งก็ แสดงว่าเอาสองสามสองสี่ สองสามสองห้าก็จริงแต่ไปลบหนึ่งมันก็จะเหลือ สองสามสองสี่นะครับคือเกิดทีหลัง พุทธศักราชอยู่ สองพันสามร้อย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ไปดูศักราชที่ห้าคริสต์ศักราชอันนี้ถือว่าเป็นศักราชสากลเป็นศักราชกลางของโลกนะครับ เพราะว่า ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยมีมากที่สุดเลย สองพัน กว่าล้านคนนะครับ โดยพระเยซูนี่เป็นศาสดาอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับเอาถือตะวันประสูตินะครับตะวันประสูติของท่าน โดย ท่านประสูติ ปี ห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นคริสต์ศักราชที่หนึ่ง แสดงว่าเอาห้าร้อยสี่สิบสี่ไปลบหนึ่ง เกิดทีหลังพุทธอยู่ห้าร้อยสี่สิบสามปี นะครับห้าร้อยสี่สิบสี่ลบหนึ่งก็แสดงว่า หลังพุทธอยู่ห้าร้อยสี่สิบสามปี นะครับไปดู เอาให้จบเลยนะครับ มันมีหกศักราช ฮิจเราะห์ศักราชหรือฮอสออันนี้เป็นของพวกอิสลามนะครับ อันนี้นับยังไงฮอสอหนึ่ง นับเอาปีที่ผู้นำศาสนาหรือศาสดาที่ชื่อนบีมูฮัมมัดนี่ พาศาสนิกชนชาวมุสลิมนี่ อพยพนะครับจากเมืองเมกกะไปอยู่เมืองเมดินา ซึ่งเป็นเมืองสำคัญทางศาสนาเอาวันเอาปีอพยพนะครับเป็นเป็นฮศหนึ่ง ซึ่งตรงกับพุทธศักราชที่หนึ่งหนึ่ หกห้า แต่การนับศักราชฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยมันเป็นงงมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ไอ สับสนมากเพราะว่าสามสิบสองปีครึ่งนี่ก็ ก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงกำหนด จึงกำหนดให้ตัวเลขชัดเจนคือ หนึ่งหนึ่ง เกิดที่หลังพุทธกี่ปีมาดูฮศนี่ฮศก็คือหนึ่งหนึ่งสองสอง เหมือนพิซซ่าหรือเปล่านี่ที่รหัสส่งพิซซ่าหรือเปล่าจำไม่ง่ายนะครับ แทนที่จะเอาหนึ่งหนึ่งหกห้านะครับ ก็เอาหนึ่งหนึ่งสองสองนี่ ไปบวกหรือลบจากพุทธศักราชแล้วแต่เราต้องการจะทราบอะไรนะครับ การเทียบศักราชทีนี้ เมื่อรู้ที่มาที่ไปแล้ว ก็มาเทียบศักราชกัน นี่ตารางเหลืองๆนี่มศมหาศักราชบวก หกร้อยยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นพุทธศักราชนะครับ ก็ย้ายข้างนะครับถ้าหากต้องการ เอ่ออย่างเช่นเราอยากรู้มศ คืออะไรนี่ จากเคยบวกก็เป็นลบย้ายเลข มาด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลบนะครับมศเท่ากับพศลบ หกสองหนึ่ง ส่วนจศบวกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเป็นพุทธ เท่ากับพุทธศักราช อืม ถ้าอยากรู้ว่าจศที่เท่าไหร่ก็เอาพุทธศักราชลบหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง เป็นบวกเป็นลบย้ายข้างนะครับจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวก รัตนโกสินทร์ศกในบวก สองสามสองสี่ก็เป็นพุทธศักราช ถ้าต้องการ เขาบอก ถ้าต้องการรู้รัตนโกสินทร์ศกเราก็เอารู้แต่พุทธศักราชก็เอาไปลบสองสามสองสี่ก็จะกลายเป็นรัตนโกสินทร์ศกนะครับ ส่วนคริสต์ศักราช อันนี้ เรา เอาคริสต์ศักราชบวกห้าร้อยสี่สิบสามก็กลายเป็นพุทธ หรือต้องการคริสต์ แต่เขาบอกแต่พุทธมาเราก็เอาห้าสี่สามไปลบก็จะกลายเป็นคริสต์ศักราชเอง อันนี้ก็เหมือนกันครับฮิจเราะห์ศักราชนี่ ก็ มันเกิดทีหลัง พุทธอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ก็ ฮิจเราะห์ศักราชบวกหนึ่งหนึ่งสองสองก็จะกลายเป็นพุทธ ถ้าต้องการรู้ฮิจเราะห์ศักราช แต่เขาบอกแต่พุทธศักราชมาเราก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไปลบ ก็จะกลายเป็นฮิจเราะห์ศักราช สำหรับหลักการเทียบศักราชก็ขอจบมาแต่เพียงเท่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาประวัติศาสตร์ ไทยและสากลบวกกันนะครับสวัสดีครับ